สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีการดูเกณฑ์โชคนะแบบง่ายๆด้วยตัวเองเนอะเราไม่ต้องไป รอหมอดูหรือไปจองคิวดูดวงก็ได้เราก็ดูด้วยตัวเองด้วยง่ายๆด้วยวิธีที่ผมจะสอนในต่อไปนี้ อันนี้ก็เป็นวิชาพยากรณ์ด้วยวิชาโหราศาสตร์อย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ผมจะอธิบายเข้าใจง่ายๆแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาดูดวงนะของคนที่ถูกวันที่1นะว่าเขาได้เกณฑ์อะไรบ้างนะผมก็โพสต์ไว้ในทวิตนะจริงๆอันนี้เป็นตัวอย่างของคนถูกรางวัลที่1 48 ล้านนะว่าเขาได้เกณฑ์อะไรบ้างตามเกณฑ์ตำราแบบโบราณโบราณนะฮะ ซึ่งนะผมก็สรุปออกมาแล้วนะจริงๆเกณฑ์ตำราโบราณเนี่ยผมให้ไว้ตามนี้เลยอันนี้คือเกณฑ์นะเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์โชคนะ ยิ่งนะฮะวันที่หวยออกก็คือวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกหรือวันที่คุณไปเสี่ยงโชคลงทุนเนี่ยนะ คุณยิ่งมีเกณฑ์หลายๆเกณฑ์นะไอ้คำว่าเกณฑ์หลายๆเกณฑ์คืออะไรคือดาวมันจับคู่กันได้ตามเนี้ยนะอันเนี้ยเขาถูกรางวัลที่1 48 ล้านนะเขามีเกณฑ์ในวันที่หวยออกเนี่ยนะฮะทั้งหมด7เกณฑ์ด้วยกันยิ่งมีมากก็ยิ่งมีโอกาสสูงนะยิ่งมีมากก็ยิ่งโอกาสสูงถ้ายิ่งมีน้อยก็โอกาสน้อยฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เกณฑ์เยอะๆนะ7คือปกติเนี่ยผมจะกำหนดไว้อย่างนี้1คู่เนี่ย 25% นะ2คู่50 3คู่75 4คู่เนี่ย100แต่ถ้าเกินขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันยอดประเสริฐหมายความว่ามันได้แน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในวันที่คุณ ซื้อหวยหรือคุณลงทุนคุณขายบ้านคุณประกาศขายบ้านอะไรพวกนี้คุณมีเกณฑ์พวกนี้เยอะๆเนี่ยจะยิ่งเป็นผลดีกับคุณมากเลยอันนี้เขาก็ถูกวันที่1นะฮะ48 ล้านเดี๋ยวผมจะหาว่ามโนนะอันนี้คือลอตเตอรี่ที่เขาถูกกันนะฮะคุณก็ไปไล่ตรวจดูมันก็เป็นงวดเดียวกับคดีหมวดจรูญครูปรีชานั่นแหละ533เนี่ย726เนี่ยนะฮะซึ่งเขาได้เกณฑ์ทั้งหมด7เกณฑ์ด้วยกันนะ7เกณฑ์ด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งยังไม่จบนะฮะอีกคนหนึ่งถูกวันที่1 6 ล้านนะอันนี้ก็ได้7เกณฑ์เหมือนกันนี่ทั้งหมด7เกณฑ์เลยนะก็แปลว่าวันที่เขาถูกเนี่ยเขาได้7เกณฑ์ทำไม7เกณฑ์มันถึงจะทำให้ถูกวันที่1ฮะเพราะว่าเลขมันมีอยู่6ตัว ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเดาเลขให้มันตรงทั้งหมด6ตัวได้เนี่ยมันต้องไม่น้อยกว่า7นะซึ่งเกณฑ์นี้เนี่ยผมเคยใช้กับการซื้อ Powerball นะ Powerball เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมมีเกณฑ์ทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะผมก็ถูกมา3ตัวนะมันขาดอีก2ตัวจะได้เงิน1ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะฉะนั้นเนี่ยคนถูกวันที่1เนี่ยจะได้เกณฑ์เนี่ยค่อนข้างมากแต่ถามว่าต้องเป็น7เกณฑ์เสมอไปไหมไม่จำเป็นนะฮะกรณีนี้เนี่ยมีอยู่แค่5เกณฑ์ด้วยกัน อันนี้นะเขาได้5เกณฑ์นะก็คือมีเกณฑ์นะตามตำราเลยนะอันนี้เป็นเกณฑ์ตามตำรานะนี่เกณฑ์ตำราที่ผมให้ไว้นะฮะซึ่งเกณฑ์พวกนี้เนี่ยอันนี้มีแค่5เกณฑ์ก็ถูกวันที่1 1ใบได้เหมือนกันนะเอาวิธีการทำไงคุณให้จำเกณฑ์ตามนี้เลยฮะนี่จำเกณฑ์ตามนี้นะนี่คุณต้องดูเกณฑ์ตามนี้นะแต่วิธีดูยังไงเรามาดูนะฮะเราเข้าไปที่เว็บ My โหรานะ My โหรานะ แล้วคุณก็เข้าไปที่หน้าแรกนะแล้วก็เข้าไปที่ดูดวงนะคุณลงมาที่ดูดวงโหราศาสตร์ไทยคลิกนะ คลิกนะ แล้วคุณก็เลื่อนลงมาฮะนะฮะคุณก็ผูกวันเดือนปีเกิดนะ ผูกวันเดือนปีเกิดของคุณนะแล้วก็วันที่คุณต้องการทำนายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรฮะคุณต้องผูกลงมาตรงนี้ นะผูกลงมาตรงนี้แล้วตั้งค่าปฏิทินเดิมเนี่ยมันจะเป็นปฏิทินระบบนี้นะคุณเปลี่ยนมาเป็นระบบสุริยาตนะฮะแล้วคุณก็เลือกดาวเนปจูนนะคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ฮะคุณให้เลือกปฏิทินให้ถูกแล้วคุณก็กดทำนาย นะฮะหลังจากนั้นคุณเลื่อนลงมาฮะ มาที่ดวงจักรราศีอันนี้คือดวงจักรราศีนะอันนี้คือพื้นดวงนะ พื้นดวงถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าวันไหนนะสมมติอ่ะ นะวันที่หวยมันจะออกวันที่1นะฮะ1กันยาใช่ไหมคุณก็ตั้งค่ามา1กันยาอันนี้เป็นวันเกิดสมมุตินะ1กันยาปี66นะฮะแล้วก็มาดูฮะวันที่1กันยาเนี่ยนะฮะมันได้กี่เกณฑ์ นะ มันได้กี่เกณฑ์นะเราจำเกณฑ์ตรงนี้นะเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยผมจะไว้ใต้คลิปให้นะฮะเราก็มาดูนะได้กี่เกณฑ์นะฮะมีดาว5นะต้องเลข2เนี่ย5คือ5เนี่ยอยู่วงนอกนะต้องเลข2คือวงในก็คือ เลข5นะเลข5วงนอกนะฮะต้องเลขวงในเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยมันคือเกณฑ์คือ5อยู่ข้างนอกนะอันนี้คืออยู่ข้างในนะต้องเนี่ยหมายความว่าทับหรือเล็งกรณีนี้คือดาวพฤหัสนะฮะทับจันทร์นะทับจันทร์ดาวพฤหัสเล็งอังคารนะฮะ มีไหมเราก็ต้องมาดูนะฮะว่าเลข5เนี่ยมีเกณฑ์ไหม ไม่มีเห็นไหมก็แปลว่าดวงนี้ไม่มีเกณฑ์เลข5เอาไปดูเลข6นะเลข6นะต้อง1เลข6ต้อง4นะเลข6ต้อง5เลข6ต้อง6นะเรามาดูนะฮะเกณฑ์เลข6นะ6ต้อง1นะ6ต้อง4 6ต้อง9ก็แปลว่าได้6กับ1ได้6กับ1 6กับ4ก็แปลว่าได้2เกณฑ์นะ2เกณฑ์นะ มาดูอะไรอีก อังคารนะเลข3อยู่ตรงนี้นะต้องเลข9ตรงนี้เลข3ต้องเลข9มีไหม3ต้อง9มีแปลว่า เมื่อกี้ได้6นะฮะต้อง1 6ต้อง เลข4แล้วใช่ไหม ก็แปลว่าได้2เกณฑ์นะบวกอันนี้เป็น3เกณฑ์ใช่ไหม3เกณฑ์เลข2เลข4มีไหมไม่มีแปลว่าดวงนี้เนี่ยได้แค่3เกณฑ์เท่านั้นยังไม่ถึง6เกณฑ์เลยนะ3เกณฑ์ก็แปลว่ามีดวงถูกแค่ 75% สมมติถ้าเกิดถูกก็แปลว่าขาดทุนไป 30% นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ควรไปซื้อหวยแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ยดาวดวงไหนมันแข็งแกร่งมันก็อาจจะได้แปลว่าในวันที่1กันยา2566ดวงสมมุติเนี่ยดวงเนี้ยที่สมมุติขึ้นมาเนี่ยนะฮะมีเกณฑ์ถูกนะฮะ3คู่ แต่ยังไม่ถึง7คู่เลยนะแค่3คู่นะอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเดี๋ยวผมจะให้ ทริคนะทริคตัวนี้นะทริคตัวนี้เอาไว้ให้คุณนะเผื่อคุณจะใช้นะเอาไว้ในการพยากรณ์ดวงโชคเผื่อจะถูกวันที่1นะก็ขอให้โชคดีสำหรับ ความเสี่ยงนะฮะวิธีการนี้เนี่ยสามารถไปซื้อ ฟิวเจอร์นะในตลาดฟิวเจอร์ในตลาดคริปโตในตลาดหุ้นในตลาดลงทุนได้หมดเลยนะหรือประกาศขายที่ขายบ้านขายรถนะสมัครสอบงานใช้ได้หมดฮะนะฮะคุณจะไปยื่นใบสมัครคุณก็ดูวันที่มันได้เกณฑ์เยอะๆนะฮะคุณจะไปประกาศขายบ้านนะคุณจะไปเสนอกู้ธนาคารนะคุณจะไปทำอะไรมันได้เกณฑ์พวกนี้มันใช้ได้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาสิ่งดีๆมามอบให้นะก็ฝากไว้